มาสองคนเริ่มมาคุยกันยังไงเชนเพราะตอนสมัยก่อนแกก็เป็นเสือผู้หญิงอะ
คือจริง ๆ ที่ผ่านมาเนี่ยผมกับแพรเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็คุยกันปรึกษาหารือกันมาเรื่อยๆจน
ครับ
อืม
สุดท้ายเนี่ยผมดันไปปรึกษาเขาแล้วดันไปเล่าความเลวที่ตัวเองเคยทำมาทั้งหมดอ่ะ
อืม
อืม
ให้กับเขาเพราะตอนนั้นเราเราไม่ได้เมาเรา
เมา
hurt เรา
อกหักจากแฟน
อกหัก
hurt
เก่า
เราก็มีความรู้สึกว่าแบบเออที่ผ่านมานะเราเคยทำอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้เล่าให้เขาฟังหมดเลย
อืม
อืม
เออโดยที่ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะได้คบกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอ
อืม
แล้วทำ
มันกลับมาถึงวันเนี้ย เขารู้ทุกอย่างที่เป็นผมอะ
ไม่น่าเล่าเลย
ฟาว
เขารู้จักหมดแล้วไง
เออไม่แล้วทำไมวันนั้นเลือกที่จะเล่าให้แพรฟังอ่ะเพราะอะไร
ใช่เลย
มันเป็นความสบายใจครับ
เป็นเพื่อนกันนะ
จนถึงทุกวันนี้แพรก็ยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของผมอยู่
อื
อืม
อืม
เห็นเขาบอกว่าพี่แพรน่ะทำให้ชีวิตพี่เปลี่ยนเลยจริงไหม
ม
เออวันแรกที่คบกันเนี่ยอย่างอย่างที่พี่มดดำบอกเลยคือลุคผมมันดูเป็นผู้ชายเจ้าชู
เจ้าชู้เพลย์บอ้ย
ดูเป็นเพลย์บอยแพรเขาก็บอกว่า ตั้งแต่เชนเข้าวงการมาเนี่ย แพรได้ยินข่าวเสียๆของเชนอะเยอะมากเลย
อืม
อืม
เรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้า เราคบกันอะแพรจะทำให้ชื่อเสียงของเชนที่มีมาทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนไป
จริงเหรอ
อืม จริงค่ะตั้งแต่ตอนที่แบบเริ่มเป็นเพื่อนกันเนาะ
ตั้งแต่เริ่มเป็นเพื่อนแล้ว
ก็แบบเออ
อืม
เขาบอกว่าฟังฟัง
แพรพูดกับเขาว่าไงลูก
ก็บอกว่าเออถ้าวันหนึ่งถ้ามีโอกาสคบกันอ่ะแพรจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ที่เขาแบบดูเจ้าชู้หรือว่าผู้หญิงทุกคนจะกลัวเขาเราจะเปลี่ยนให้หมดเลยแบบภาพลักษณ์เปลี่ยนอะไรเงี้ยถ้าได้คบเราแบบถ้าได้คบไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
แล้วมันก็เป็นจริงๆผ่านไปมันปีสองปีอะไรเงี้ยเพื่อนเขาก็จะชมตลอด
เราก็ไม่ได้คิดนะคือเราก็ไม่ได้ไปคิดแล้วว่าภาพลักษณ์เราต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ ลืมคิดไปแล้วอืม
อืม
ซึ่ง
แต่ว่าแบบมันก็มีชม
ตอนนั้นจริงๆเพิ่งมาเป็นแฟนจริงอะสี่ปีแสดงว่ายี่สิบปีที่เห็นทุกคนต่างเห็นแฟนของอีกคนนึง
ใช่ค่ะ
เห็นตอนอกหักตอนเห็นเขาตอนแบบว่า
ใช่
เจอกันตลอดค่ะ
เจอผมก็ไปเที่ยวเขาเขาไปกับแฟนผมก็ไปกับแฟนก็ไปเที่ยว
เที่ยวกับแฟน
เออ
ด้วยกันไปต่าง
ก็เป็นเพื่อน
ใช่
จังหวัดด้วยกัน
กันจริงๆแหละไม่ได้คิดอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือ
ไม่ไม่ไม่คิดครับไม่คิดอะไรเลย
ก็พี่สาวแพรน่ะพยายามจะบอกเฮ้ยคบกันสิสองคนนี้คบกันสิจริงป่ะ
ก็แบบเชียร์ว่าลองคุยเปิดใจลองคุยกับผู้ชายดูนะเพราะว่าเชนเป็นเดทแรกของแพรที่เป็นออกไปกินข้าวกับผู้ชาย
ที่เป็นผู้ชายที่ไปกินข้าวยุ
อื
อะไรอย่างเงี้ย
คนั้น
ม
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่
โดยการชักจูงของพี่สาวโดยการ
ค่ะ
ใช่
จัดการของพี่สาวทั้งหมด
ค่ะ
ซึ่งตอนผมโทรไปตอนแรกไม่ใช่เขาคุยนะผมคุยกับพี่สาวเขาพี่สาวเขาหลอกว่าเป็นเขา
อืม
โอ้เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่วันแรกเลยครับ
<laughs> พี่สาวดีดีว่ะ
อ๋อหมายถึงว่าแสดงว่าเห็นกันทุกซอกทุกมุมตั้งแต่ก่อนคบกันตั้งแต่แพรมันมีความรักอย่างนี้จริงๆเนาะ
อืม
ใช่
มันมีความรักจริงๆบอกเห็นตั้งแต่หนูเรียนม หก
ใช่ค่ะ
ฮะ
มาเรียนมหาลัยปีหนึ่ง ตอนนั้นเป็นหนุ่มฮอตเลยล่ะนึกออกป่ะเขาดังตั้งแต่อยู่ในมหาลัยแล้วล่ะ
ใช่
ใช่ครับ
<laughs>
จะว่ามันเจ้าชู้ก็ไม่ได้หรอกผู้หญิงก็อยากได้มันเยอะ อ่ะถูกว่าหลักกลุ่มของมันทั้งกลุ่มอะตอนนั้นอะ
อืมเสน่ห์แรงเสน่ห์แรง
เขาเท่นะ
ขอใช้คำว่าเราไม่เข้าหาเขาเขาก็เข้าหาเรามันก็เป็นจังหวะของชีวิตมากกว่าครับ
เออ จริงจนวันหนึ่งอะ วันที่ได้ระบายทุกอย่างไม่รู้ว่าตอนนั้น hurt มาจากอะไรอาจจะอกหักอกหักเนี่ยแหละ
อืม
คนอย่างแกเคยอกหักเหรออีเชน
ทำตัวเอง
ก็ก็เออใช้คำว่าทำตัวเอง
<chuckles> ทำตัวเอง
ยังไง
เราเราก็ไม่ดีเองแล้ว
วันนั้นคืออะไร
อืม
เขาทิ้งจริงๆใช่ไหม
<laughs> เขาเขาทิ้งจริงๆเขาทิ้งจริง
วันนั้นโดนผู้หญิงทิ้ง
ทิ้งทิ้ง
เพราะฉะนั้นโดนผู้หญิงทิ้งปุ๊บสิ่งหนึ่งก็คือจะต้องระบาย
อืม
ระบายเราเราก็อยากมีที่ระบายแล้วคือเผอิญว่าตอนนั้นเนี่ยก็เป็นวันเกิดว่าผมเจอเขาวันเกิดผมแล้วตอนนั้นน่ะผมก็ไปวันเกิดผมอีกซึ่งวันเกิดเราเราก็รู้สึกว่าแบบเราแบบเป็นวันเกิดที่แย่จังอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่เราก็ดันไปเจอเขาอีกที่ร้านข้าว
บังเอิญด้วย
บังเอิญ
ร้านข้าวอีกแล้ว
ร้านร้านกินข้าวเป็น
ใช่
ร้านเดิมไหม
ร้านกินข้าวแบบกึ่งแบบนั่งชิลได้แต่ว่าไม่ได้เป็นผับเป็นอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
ครับ
ก็ไปเจอเขาอีกแล้วเราก็เฮ้ยแพรไม่ได้เจอตั้งนานก็เลยเข้าไป
แล้วแพรก็นั่งอยู่เหมือนเดิมกับผู้หญิง <chuckles>
แล้วแพรก็นั่งกับผู้หญิงสองคนเหมือนเดิมด้วย
เออ
แพรก็ยังไม่มีแฟนผู้ชาย
เออ ตอนนั้นไม่มีค่ะ
มาดูมันจะคนจะคู่กันจริงๆเลยนะ
ไอ้แพรแกอย่าบอกว่ามันเป็นแฟนผู้ชายคนแรกของแกเปล่าวะ
ไม่ไม่ใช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 ่
ไม่ไม่ไม่มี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 มาค่ะมีมีค่ะ
มีมี
ตอนนั้นก็คือก็อยู่กับเพื่อนผู้หญิงอีกเหมือนเดิม
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
เจอมันตอนอยู่กับผู้หญิงอีกแล้ว
ใช่แล้วเราก็เลยแบบเข้าไปคุยแล้วบังเอิญว่ามันเป็นการคุยแบบมันเหมือนเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนกันมานานอ่ะ
ครับ
มันจะมีความสบายใจทุกครั้งที่เราได้แบบกลับมาพบเจอกันอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบระบายออก
อืม ระบายทุกอย่างให้เขาฟังหมด
อืม
เฮ้ยตอนนั้นเขาพูดคำนึงนะเขาบอกว่าตอนนั้นเป็นเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าต้องการที่ปรึกษาหรือต้องการความช่วยเหลือ โทรหาเขาเขาพร้อมออกยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห
โอ้โฮ
ตอนนั้นแพรแพรแพรคิดอะไรกับเชนหรือยัง
โอ้โห
ยังยังยังไม่คิดเลย
ไม่คิดค่ะเพราะว่าเคยบอกเขาว่าเชนไม่ใช่สเปคแพรแน่นอนเพราะแพรไม่ชอบคบคนในวงการ
โอ
อืม
<chuckles> ตั้ง้แต่แรกคือแบบก็บอกเขาว่าไม่ไม่ไม่มี feel นั้นแน่นอนค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์เพียวเพื่อนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ครับแต่เขาเป็นคนให้ใจเพื่อนมากไม่ไม่ใช่เฉพาะผมหรอกเพื่อนเขาด้วยถ้าถ้าเมื่อไหร่ต้องการความช่วยเหลือเขาพร้อมไป
ครับ
ค่ะ
อืม
โอ้โฮ
เหรอก็คือตอนนั้นเห็นมันเศร้าสุดๆแล้วเพราะว่าผู้ชายเวลามันจะเจ้าชู้เจ้าชู้อ่ะ
ใช่
โอ้เราก็รู้ดีนี่ใช่ไหมล่ะ <laughs> ฉันก็ต้องย้อนกลับไปเหมือนวันนั้นบ้างอ้าววันนั้นมึงไม่จะกล้าถีบอย่างนั้นนะวันก่อนกูลงมึงไม่จะกล้าถีบอย่างนั้นตบให้นะ
<laughs>
เออใช่ไหมล่ะ
เอานี่แล้วจากเพื่อนมันกลายมาเป็นความรักเป็นแฟนกันได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยมันก็โดนเหมือนกันนี่ เวลาผู้ชายเจ้าชู้เวลามันอกหักมันจะหนักเว้ย
ใช่หนักมากค่ะ ดูน่าสงสารมากแล้วดูแบบแต่เราก็สมน้ำหน้าเขาบางทีนะคะ
มันหนักขนาดไหน
ก็ด่าเขาจริงๆว่าแบบก็เพราะทำตัวเองแหละอะไรเงี้ยก็แบบทีหลังถ้ามีรักใหม่ก็อย่าทำแบบนั้น
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืมเป็นเพื่อนที่คอยแนะนำแต่สิ่งดีให้
อืม
ใช
กับเพื่อนจ่ริงๆแล้วจากความสัมพันธ์ของเพื่อน
แต่ก็จะไม่ให้เขาเหงาแบบก็จะออกไปเจออะไรเงี้ยค่ะ
จากความสัมพันธ์ของเพื่อนที่มันไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงกันเป็นแฟนได้มันพัฒนาเป็นแฟนกันได้ยังไงอ่ะ
อืม
แพรรู้สึกว่าจริง ๆ พื้นฐานจิตใจเขาเป็นคนที่แบบคิดดี แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบแย่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืม
เรื่องความเจ้าชู้มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งก็เลยมองว่าบอกเขาว่าเฮ้ย อยากให้เขาเปลี่ยนรู้สึกว่าเขาอะเราสอนอะไรเขาได้เยอะ ก็เลยรู้สึกว่ามุมนึงก็ดูรู้สึกว่าเป็นท้าทายแบบเอ้ยเราอยากแบบให้เขาดีขึ้นในในในสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่เด็กเขาเคยเป็นคนอย่างนี้ แล้ววันหนึ่งเป็นอย่างนี้ อยากให้คนเดิมเขากลับมาแบบในลุคที่แบบดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอยากจะลองเปลี่ยนผู้ชายคนหนึ่งดู
ก็จะมีความหวังดีให้เขา ใช่ให้
เขาเคย
ที่เคยหลง
ความหวัง
รู้จักผมตั้งแต่วันที่ผมยังไม่มีความเจ้าชู้เลยเป็น
ทางไป
ฮะ
แบบคนหนึ่งที่ชอบใช้ชีวิตแบบปกติ
อืม
ชอบเตะบอลอะไรเงี้ยค่ะ
เตะบอลอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอวันหนึ่งผมเข้าวงการมาแล้วแบบลุคลุคผมมันอาจจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้ผมกลับไปเป็นแบบที่เขาเคยรู้จักสมัยเด็กอะไรประมาณนี้ก็ต้องการเอาชนะด้วยแหละจริงๆ
ใช่
ฮะ
แล้ว
แต่แต่
แค่นั้นเอง
<laughs> อยากให้กลับไปเหมือนเดิมแบบตอนนั้นคือคนดีแบบเตะบอลกลับมาใช่ใช่
สมัยเด็กๆอะเหรอ
ใช่
ค่ะ
ทั้งที่ไปเด็กกันแค่ครั้งเดียวนะรู้แล้วว่าเป็นคนเดียว
อืม
แต่เขาก็น่ารักนะคุณเชนอ่ะผมชอบตรงที่พี่บอกว่าเป็นอะไรที่แบบที่ขอแต่งงานเนี่ยเพราะว่าเป็นห่วงเขาเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดใช่ไหมฮะ
<laughs>
คือจริงๆแล้วมันเป็นเป็นห่วงทุกอย่างเป็นห่วงทุกอย่างเพราะว่าปีแพรจะเป็นคนที่ชิลมาก
อืม ครับ
อืม
เป็นคนที่ชอบแบบใช้ชีวิตแบบผ่อนคลายชิลมากๆแต่ว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยมันเป็นปีที่แพรเริ่มอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการทำร้านอาหารไม่ว่าจะซื้อเอ่อเอาไว้ทำสำหรับมินิโฮสเทลที่เชียงใหม่
ครับ
อืม
แล้วดันมาเจอกับโรคที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นแล้วต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้ผู้หญิงข้างๆผมเนี่ย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในในเรื่องที่เขาเจอ
อืม
เราก็เหมือนอยากไปบอกเขาว่า ต่อให้เขาจะเจออะไรอ่ะ เราจะอยู่ข้างๆเขานะ
อืม
แล้ววิธีการสื่อของเราอ่ะผมก็เลยคิดว่าวันนี้แหละมันมันถึงเวลาแล้วที่เราจะขอเขา ขอขอเขาแต่งงาน
อืม
อืม
มันก็เลยเป็นการวางแผนมาตลอด
อืม
นี่
จนในที่สุดก็ขอแต่งงาน เป็นไงบ้างเขาบอกวินาทีนี้มีคนแชร์ภาพไปกัน
อืม
ทั่วไปหมดเลย
ใช่ตอนแรกก็รู้สึกแบบ
จะไปขอที่เชียงใหม่ไม่ย้ายไปอยู่ภูเก็ตหรือยังไง
แผนเขาเยอะ
ตอน
<chuckles>
ประมาณสี่เดือนวางแผนครับคือเราสองคนเป็นคนชอบจังหวัดเชียงใหม่มากถึง
เออ
ฮะ
ขนาดที่แบบบ้านปลายอยากไปอยู่นั่น
อืม
แพรไม่ใช่คนเชียงใหม่คนกรุงเทพใช่ไหมลูก
คนกรุงเทพทั้งคู่
คนสมุทรปราการค่ะ
อ๋อเขาบอกก็
อ๋อคนสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
อ๋อแต่อยากไปอยู่ที่เชียงใหม่กัน
ใช
อยากไปอยู่เชียงให่ม่เราก็เลยวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ว่าถ้าบ้านปลายเราจะไปอยู่นู่นเราจะไปทำอะไรที่นู่น
ครับ
อืม
เราก็เลยคิดว่าเราอยากไปขอที่นู่นเพราะคนที่เรารักก็อยู่ที่นู่นเยอะแต่ปรากฏว่า ก็อย่างที่เป็นข่าวว่ามันไปไม่ได้ไปแล้วมันต้องกักตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็มี
ครับ
อืม
เถียงเถียงกันอยู่พักหนึ่งเพราะเขาไม่รู้ว่าทำไมผมถึงอยากไปขนาดนั้น
อืม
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 สุดท้ายเราก็ต้องยอมเราก็เลยเลือกที่จะไปลงใต้แทน
<chuckles>
อ๋อเราไปถอที่
ครับ
ภูเก็ต
ภูเก็ต
จะไปภูเก็ต
<chuckles>
แต่คุณเชื่อไหมว่าเขาบอกเฮ้ยวันหนึ่งอะ ความรักครั้งเนี้ยมันเกิดตั้งแต่วันที่คุณได้เห็นวันที่เขารักษาตัวเองอยู่ วันที่ความดันเริ่มตกหรืออะไรความไม่แน่นอนของชีวิตวันนั้นเชนเชนเห็นอะไรว่าเฮ้ยถ้าเราบอกรักใครปุ๊บเรารีบบอกไปเถอะ
อืม
วินาทีที่คนที่เรารัก ต้องถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดไม่ว่ามันจะเป็นการผ่าตัดเล็กหรือใหญ่
อืม
มันเป็นวิวินาทีที่แบบความรู้สึกมันมันแป้วมัน มันใจหายมันมันบอกไม่ถูกอะครับ
อืม
เพราะเพราะไม่ว่ามันจะผ่าตัดเล็กแต่ถ้าเขาเข้าไปแล้วตอนนั้นเขาโดนวางยาสลบเราไม่รู้ว่าแล้วมันจะมีผลอะไรไหมมันมันจะฟุ้งซ่านมาก
อืม
อืมอืม
อืม
ตอนนั้นนะนั่งคิดอยู่กับตัวเองว่าแบบ ไม่ได้แล้วเราเราเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกถึงแม้ว่าเราจะรู้แหละว่ามันเป็นอะไรที่เราเราเลือกไม่ได้แต่เราเราเราอยากให้เขาสบายใจแล้ว
ครับ ครับ
เราอยากให้เขาออกมาแล้วเขาแบบเห็นเราอยู่ข้างๆคอยดูแลเขาอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
อืม
ว่าที่ผ่านมาคือแพรแพรให้อะไรกับผมเยอะมากพอแล้ววันนี้เราขอดูแลเขากลับบ้าง
อืม
วันนั้นคือสิ่งที่เขาบอกคุณใจหายสุดคือวันที่เขาบอกว่าความจริงก็รู้ว่าปลอดภัยนั่นแหละแต่วันที่เขาบอกความดันมนุษย์ความดันแพทย์เนี่ยเริ่มตกลงตกลงแต่ละชั่วโมง
อืม
เขาบอกวันนั้นเป็นวันที่คุณตัดสินใจเลยถ้าเรารักใคร ให้บอกรักเลยซะ
จริงๆเรื่องนี้แพรสอนผมอยู่แล้ว
อืม
ว่าให้บอกรักกันทุกวัน
หรอ
อืม
อืม
ต้องมีใช่
ตั้งแต่เป็นแฟนกันเหรอลูก
ใช่ค่ะก็ต้อง
ต้องมีการสัมผัสตัวทุกวันนอนก็ต้องแบบแตะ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 อะไรเงี้ยหรือการบอกรักเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเติมพลังงานให้กับชีวิตในทุกๆวันที่เราต้องออกไปเจอเรื่องแบบ แย่ๆมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เราก็เลยแล้วยิ่งวันนั้นด้วยเราก็เลยยิ่งมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราเราเราควรจะทำอะไรสักอย่าง
ครับ
อืม